ต้องพังความแม่ใดพ่อแม่บอกนางสั่งสอนแม่ก็แพงลูก
เอ้ย โดยโดย โดย
ยามมา นางไก่ไก่มาพังไทยแม่สีสอน ข้าสู่บ่พังเอากูสิบีบข้าวช่วยได้เดียวนี่ฮะห้วยมึงเบิ่งหน้ากูเด้อสิบอกซะ
บ่บีบแม่แพงผู้ว่าแม่แพง
กูเลี้ยงมึงมาพามึงใหญ่ น้องกูก็เหี่ยวย้อนมึงนี่เด้อสิบอกใส่เด้อมึงต้องพังความกูเด้ออีหล่าเด้
โดย โดย บ่เปิดบ่เปิดนมดำเอ้ยนมดำโดย
อ ยามมา นางไก่ไก่มาพังไทยแม่สีสอนคำที่แม่บอกเจ้าให้ลูกจื้อจำเอา จื้อจำเอาเด้อลูกเลยลูกนี้เด้อลูกข่าวเด้อ
โดย
อย่าสิไลลืมหลงให้จื้อจำเอาไว้
อ้าว
กระบดเท่านี้แหละมึงสู้กับจื้อจำเอาเมียนแหละลูก
บนน้องนึกว่าไฟดับได้ไฟบ่ดับบ่มันนี่ฮะอ่ะเป็นยังก็หัวเอ้ย
โอ้ บอก บอกกับเท่านี้เลย บอกกับหัวเลยแปลว่าเขาสั่งสอนลูกกับลูกก็แปลว่าพังความมันนิลามันนิลาก็ดีใจเด้อเนาะเพราะสิเพิ่งลูกเพิ่งเต้ามันนิลาก็เฒ่าเนี่ยเนาะ
ไปไปไปหาไปอันน่ะไป
มันเป็นแบบนี้เด้อสิบอกซะชีวิตคนเฒ่าเด้อสิบอกซะเขาต้องอาศัยลูกเด้อสิบอกซะ
ไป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 ตลาดไปซื้อกบฮะเออพอแหละไปซื้อกบไปไปมา
ไปไปซื้อกบซื้อเขียดไปเนี่ยได้ได้เส้นได้อยู่ได้กินเพื่อเด้อสิบอกซะมันนี่มันนิลาก็บ่มีเนี่ยกินมื้อแรง
เออไปไป ไปไปไปซื้อกบเข้าไปตลาดกันแต่ว่าไปไป
เขาต้องสิปิ้งหรือสิปนกับเรื่องของมันนิลา บ่เป็นหยังดอกในใส่เกลือกูได้สู้
เอาเกือบอยู่ใส่เอาหาเกือบบ่เห็นอีกแล้ว
บ่มีเกิดไปไหนสิเป็นหยังตีรสชาติพอแห้งเลย
เอา
รสชาติพอแห้ง
อีกแล้วเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วรสชาติอีกแล้ว
เป็นยัง รสชาติเลยนี่
อุ้ยสุดนี่ ชายกินเออก็เป็นกระหมอยเนาะ
เปื่อย
เรียบร้อยนะเป็นมันยิงลาวเลย เป็นสาวสาวลาว
อันไปกันนัวเลย นัวนัว มีบางครั้ง คะแนนผู้ชายก็แปลว่า คนในทางดังคมนะ
อืม
แล้วผมยิกยิก
อืม
และขโมยมันแปร
อันยังมาขโมยเลย
เลยไม้เข้าว่าคนน่ะแข่งมันดุกดุกเดี๋ยวมันนี่ละมาคนผมดุกอันนั้นผมดุกน่ะแข่งนะ
ตอนนี้เกิดมาเปิดผู้ชายเลยเนาะ
เพื่อ
ว่าอย่างกับนี่แต่ผู้ชายผู้ชาย
บ่ผู้ชาย แบบว่า
ว่ามันแล้วล่อแรงแล้วน้องเสียบุบาบเลย
บ่ แบบผู้ชายนี่มันสิขาด บัดเวลาเขาอาบน้ำมันมันนี่ลาจอบมึงเขาอาบน้ำเลยพอดีเลย เอ้ยมันนี่ลาว่า อะไร จันทราเจ้าเบิ่งหยังอะนะเขาเบิ่งเป็ดลอยน้ำว่าสินะเธอเบิ่ง
แล้วสื่อไทยเออจันทราบ่
เธอเบิ่งเบิ่งอันเขาแค่ส่งสอนอาบน้ำนะแต่มันสีขักในใจเขานะ
อืม
จันทราเนี่ย
จันทรามานีมานีลามานีลา
คือ จันทราเลยคือหมอว่าเข้าวงการหมอลำเลยไปว่ามานิลารู้เลย
เออสื่อแท้สื่อจันทรา
จันทรารู้เลย
สื่อลิ่นสื่อมานีมาลีลา
มานีลา
มาลีลา
เพราะว่านางมานีลานี่ตะกี้เป็นเป็นเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยเลยไปว่าเพิ่นไปนั่งเบิ่งหนังอินเดียเพิ่นมักพระเอกหนังอินเดียเด้ แต่นางเอกมันเป็นนางเอกมานีลา
อืม
หนังอินเดียแสดง
อืม
แต่พระเอกมันเป็นแบบว่า ก็ยังลืมสื่อมันเลยครับแต่ว่าก็เลยสื่อมานีลา
เออลืมไปลืมอ่ะ อ่ะไปเห็นยังมาเอ้ย
อ้าวเข่านี่เขาบ้านเป็นอย่างมันออกเข่าที่ได้กินข้าวเมาเลยวันนี้ล่านี่ว่าเนี่ยใดเดียวนี่ฮะ
อ่ะ ไล่สุดสุดเบิ่งทงเบิ่งทงให้ทงหน้าบ่เนี่ยฮะ
ไม่ตายตาย บอกกับเราบังเขาบังน้ำเพราะว่ามันจะเว้นกับสี่โมงนะครับเลยไปว่าเขา
กระเป๋าคืองามแต่คือบทสะพายดีๆเอ้ยมันจะงาม
เขาเห็นนะ เขากระเป๋ากับโอ้ ไพ่ดีกันเนี่ยมันก็ต้องงามไพ่บดีเขากระเพราเขาเผาเขาเห็นแล้วก็เห็ดเนาะ เอานี่กับไผมาใส่เบ็ดกบคือนี่ผู้ชายได้นี่บักกันมันคือว่างามอยู่นี่บักผู้นี้เลยไปหามันนี่ล่าคือแม่
เออมากวดทงไห้ทงนา
แม่เลย
โอ้ยงามเด้อเอ้ย
เอาไห้นี่ก็คือไม่หย่าหลายบอกคือว่ามันนี่ล่าใส่ปุ๋ยอยู่
เอ้ยคือบโลกเอ้ยเออคือบโลก
มันนี่ล่าคิดน้ำผู้ชายหลายแล้วก็บ่ได้ลุกแล้วมือก็บ่คิดน้ำผู้ชายให้แล้วก็ลุกแล้วก็แบบมันก็แฟน
มาแต่ไซคือแต่งตัวคือไฮโซเถอะเอ้ย
มันนี่ล่าก็ว่าที่ขึ้นไปเทิงแล้วก็เห็นหมวด ผู้บ่าวแถวนี้ก็เลยมามาแวะเบิ่งว่าเขาใส่เบ็ดกบบ่แม่นผู้ใดเป็นแม่หลานตัวเองมันนี่ล่าครับ
เออ
จักว่าเป็นแนวใดไปตาลายไปว่าหลานตัวเองก็ผู้บ่าวโอ้ตายแล้วโอ้ยมากอกคนกันได้หลายเบิ่งในนี่ พี่น้องทั้งหลายมากอกนี่นะ ผู้ใดก่อนงูว่าไปว่าก่อนยังก่อนผูกก่อนปลามันนี่บ่ยังได้มามากอกใบมันก็กินเป็นได้นี่นี่ มันกำลังม่านใบมะกอกนี่มันนี่น่ามากินใบมะกอกได้แล้วคนมาเกิดวันจันทร์นี่แบบมักมักกิน พักกับพักใบว่ารสส้มพักติ้วบอพักกระโดนนี่บอมากไหน นี่เด้
เออ งามเนาะ
พัก พักมะกอกนี่มันสิดี แต่ผู้ชายกินก็สิเป็นว่า ตันหาอันธาตุลมมันก็สิเศร้าธาตุลมได้ผู้ชาย
เอ้ยบ่เต้นให้น้องเบิ่งเนี่ยบ่มา
ผู้ชายแต่ละคน
เอ้ยมาเนี่ยเอ้ยคือบ่เต้นให้น้องเบิ่งมันเนี่ย
เจ๊ไปสิเล่นเพลงอย่างเนาะเพลงอย่างโอ้ยเพลงกับบ่มีเนาะ
เพลงยังกับเต้นแล้วเอ้ย อ่ะลำลำก็ได้ลำให้น้องเบิ่งลำลำได้ไหม
ลำ ลำ ลำเพื่อว่ามันนี่ละก็เคยผิดหวังตอนอายุเศร้าเอ็ดปี ผิดหวังอย่างแห้งไปเขาไปมีผู้สาว
อืม
มันนี่ละก็เบิดเข้าหวังเลยคือล่ำก่อนมันนี่ละคือสกอนเด้อ ไม่ละเพลงมันนี่ละผิดหวัง เตรียมเด้อนับแม่
หนึ่ง
เตรียมเด้อนับแม่
หนึ่งสองสาม
นับอีกไว้มันนี่ละคือท่านบอก
สี่ห้าหก
สู่ทินคำสาวแล้วเฮา ข่าวใด และข่าวก็ลืมโอ้นี่ละต้องน้ำตาไหลซึมต้องลืมละห้างอ้างว้างดูห่วงใจ มันนี่ละผิดหวังแห้งเลย
เออเอ้ยอกหักเลยร้องเพลงนี่
แม่
น้องคือมันสาวเอ้ยเปลี่ยนเพลงใหม่เดี๋ยวบ่
ว้าวมาเลยกันน้ำลายก็พอดี น้ำลายก็น้ำตามันนี่ลาก็เลยสีออกเลยบัดนี้ฮะ
อ้าวคือออกเลย
เขาได้มันออกเลยเบิ่งฮะโอ้ยคือเข้มน้ำตามันนี่ล่ะ
เอาเข้มอีกแล้ว
เขาได้นี่พักที่ว่าเดี๋ยวนี้เด้อนี่เด้อนี่แจ๊เด้อนี่แจ๊นี่นี่เลยกะ
อืม อ่ะ
อะไรคือเข้ม
คือขายคือเคยเอ้ยคือเคยขายในหมุกเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่ตายตาย บอมันบ่แมนเขาได้นี่นั่นน้ำตาออกกันนี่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 เลยกะ
เคย กะฮู้เอ้ยขายได้เอ้ยขายไปหลาย
บอ
อกเลยได้หมุกเนี่ย
บอ
เอ้ยคือหัว
บ่แมนขายมันมันก็แบบแต่กกแต่ต้นมันก็
เอาเอาเพลงใหม่เพลงใหม่ลำให้เบิ่งเอาไหมลำมวนๆเนี่ย
ลง
บ่เอา
มันนี่ละก็มีแต่ว่าผิดหวังก่อนนี่ก็ต้องใส่ก่อนหัวใจนะ
บ่เอาผิดหวัง บ่เอาผิดหวังเอ้ยน้องบมเอาสมหวังเอาแบบมวนมวนเอ้ย
เอาสมหวังเนาะ มึงเด้อ
เอาอย่าคิดนานนะเอ้ย เ
ต้องไปว่า
ต้องยังอีก
มันนี่สงครามเนี่ยความห่างมันก็ต้องผิดหวังอีใด
บ่พิษเอ้ยน้องบ่อยากพิษเอ้ย
แม่แหละเตรียมด้วยนับแม่น้องนิดนับน้องนิด
เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> วันนี้ลา <laughs> วันนี้ลากันเรื่องกันใจมันนะ
สิบแล้วอะ
สา ยโพยลีห้ำยอย ลาโตคำย้อยดอกไม้
เอา
หมู
เสียไม่ลอยบ่เอ้ย
มันโมเมนต์แบบวันนี้เราก็จะว่าตกใจแห้งว่าว่าเคยเสื้อนอนบริเสื้อนอนแล้วก็เป็นแนวนี้แหละพอเป็นพี่น้องทั้งหลาย
เออ
ก็จะว่าให้มันนี่ล่าด้วยพอมันนี่ล่าเกิดวันจันทร์
เออวันจันทร์
วันจันทร์นี่ก็ไปว่า
อายุจักป
มันนี่ล่าก็เป็นคนีแบบว่าอายุแบบหกสิบปีอยู่กับยาห่างยังยังจะคืออายุ
เด็ก
แน่นี่
บักกันง่ายค่ะอีแม่
นี่เดี๋ยวจะดมมึงแน่นี่เอ้า
นี่ใส่ นี่บะ
ดมมันก็แย้มขึ้นหอดผู้ชายสวย ฮะ
เอ้า
มึงว่าแนวใด
กินคือผู้ชายเนาะ
แม่นเลย อ่ะผักอีหินเอาแม่นี่นี่ลูกนิดนี่ครับ
เอาเก็บเลยไหมพักกันเก็บเลย
เอาผักอีหินนี่นะเอาไปนี่นะ ถ้าไปเขากินผักอีหินเขาก็ต้องขึ้นหอดผู้ชายแบบว่ากินผักอีหินแบบมันมี
อันนี้ว่าอีนะ
เลือดมันก็ดีเลือดมันดีขึ้นหอดผู้ชายสวย กูเราขึ้นหอดผู้ชายมันมีอย่างปากคอใหญ่ในงามขาเขาคากได้อีนิด มึงพังพ่อแม่มึงโหลดแม่
เกิดมาเพื่อปลาคอใหญ่เนาะ
แม่มึงเนี่ยบริเคี้ยวแต่แม่มึงขั้นกระตัวพึ่งผู้ชายมาที่กูเป็นอีหยัง นี่เห็นบ่อนผักอีหินอะไรนี่
เอาขึ้นได้หน่อยเถอะเก็บดีๆได้น้องเมื่อยได้ถ่าได้เนี่ยเก็บให้มันครบครบ
นี่ นี่ นี่อันนี้คือผักแว่นี่นี่ผักแว่แล้วก็แปลว่ามันก็แปลเลือดล้มมันอีนางนิดก็มาแห้งเป็นประจำเดือนมันก็มาคู่เดือนเนอะอีหลาจือไม่ได้แม่บอกพ่อแม่นี่เกิดก่อนมึงมึงสัมพังความแม่มึงเขาพังกูให้มึงได้ห่วย
โดย โดย
กูสั่งมึงเก็บก็ต้องเก็บ
เก็บมึงไปลูกกูกูกับแพงมึงแพงเมียนเด้อสิบอกใส่เด้อลูกสาวกู
โอ้ยเจ้าเอ้ยเบิ่งฮะ
กูแพงลูกสาวข่อยก็งามๆเด้อสิบอกซาแต่ว่าลูกสาวข่อยก็งามอยู่หักย่างน้อยยังมันจังซ้ำแม่มัน
สุดเก็บผักขะแยงจะไปแกงกบ
โดย ลูกบริษัทแม่เนาะแม่กำลังงามก่อนจะได้ผัวก่อน
เอาแม่คือบ่ถ่าลูกแม่สิพาไปใส่
บอกกับที่ผักขะแยงดีเด้
คือว่าหาเก็บก็เก็บเลยไหม
ดีเด้ผักขะแยงนี่
ลูกสาวก็สวยเนาะก็จะบ่ก้มเก็บอยู่อู้ตายแหละ
แม่นั่นแหละ นี่นี่
เก็บหลายๆหลายๆ
อันนี้ก็ลูก อันนี้ก็ลูกมานี่ล่ะอันนี้ลูกนิดอันนี้ฮะ
ให้บ่มีบ่แม่ไปหาให้หน้าบ่แม่บ่
หาไปนี่แล้วนี่ป๊าดผักขะแยงลายอันนี้เนาะนี่เนาะ แปลว่า ข้าวให้นี่คือมันคืองามแท้เนาะเป็นอะไรบ้านี้ฮะ นี่เด้แม่นเบิดเลย
เพิ่นเอาเพิ่นเพิ่น
โอ้ยได้สายน้องนี่บ่มีเส้นมีสายมีแต่ตากับยายเลี้ยงไอ้มันนี่นะคอแหบเลี้ยงง้อมือไงมือจังล้ำได้
ไว้
ไว้บ่ได้
ไว้ได้อย่าให้น้องขึ้นได้มามามา
บ่มือซะก่อนเลี้ยงง้อมือไง
ฮอดใส่แล้ว ฮอดเดี๋ยวฮอดใส่แล้วไวไว อย่าให้น้องต้องโมโห
เอาใหม่เอาใหม่ที่เหยียบไปก็
เอ้ย ไม่เห็นนั่นบ่ได้ได้เอ้ย
เสียบข้อกระเทยเลยเสียบข้อกระเทยเลยเลยดิฮะ
เอ้ยอย่ามาแกล้งน้องได้
ข้าผู้ชายสิแท้แม่กระเทยเสียบข้อเลยเลย
กูจะว่านั่นนะเอื้อยแพงน้องไหนจะให้น้อง
จะมีแทงกระเทยเลยสิย่านที่ยัง
เวลาน้องพร้อนกับน้องก็พร้อนเป็นได้ เคี่ยวไม่และเคี่ยวไม่และ อย่าเคี่ยวแห้งนะเอ้ยอย่าเคี่ยวแห้งเลย เอาเอาก้นมาให้อีกไอ้อย่าเพ้นหน้าไม่ได้เห็นก้นได้เขานึกว่าแม่ใหม่มันนี่ลาตัวปลอม
ไม่ได้ผู้บ่าวมาพี่เด้อ
เอ้ยคืออีเคียวแท้
ได้บาดหัวใจน้องจนสิขาดยามยินเสียงโคโซ ประกาศเอิ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดงา
เมื่อยแล้ว เมื่อยกระดังอะไรแบบนี้
คะแนนผู้ชายเพื่อนในงามเฮากับเป็นงูงูปลาหั่นนะคะแนนผู้ชายเพื่อนขี้ไล่เฮาก็ต้องเป็นงู
งานตั้มได้ไหม
งูจงอางหั่นนะ
งูสิง
บ่งูชิงดง
งูสิงดง
งูจงอางถ้าปอกก็ตายเลยแบบว่าบ่บ่ได้แก้หั่นนะ
บ่ตายเอ้ย เอ้ยเลื้อยเข้าถ้ำเขา
แม่แหละ
เอ้ยไม่ได้ซับเขาตายเอ้ยเลื้อยเข้าถ้ำเอ้ยต้องใส่ข้ามไม่ถูก
<laughs> แม่แม่เลย
โอ้ยงามเลยเอ้ยเซ็กซี่โอ้ยอันนี้ว่าท่าทายแบบฮะ โอ้โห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  งามเนาะ ใครเห็นได้คือแม่มันนี่ล่า
บอมานี่ละเป็นมานอนเต้นกันพอเป็นเป็นหมอลำแต่อายุสิบห้าปีหั่นนะ
เออเคยขึ้นหมอลำเรื่องจากลามจากห้านเลย
เอามันก็หลายห้าเลยเนาะว่าแต่อายุ
ในฝันบอลลึนในใส่เอื้อย ความสุขของอีวึงเนาะอืม
เขาสู้ของอิมนี่ล่าเถ่าหนังหยาบ
บริหยาบเด้อหกสิบปีก็งามเอื้อย
หกสิบปี แขนมันก็ยังเบ่งอยู่โอ้ยสอนนี่คือว่า
เอาเบ่งจ้ะ
คือดำครับบ่เป็นเข่ง
ซ่อนตัวเองบอกให้ให้ย่องเอื้อยเอื้อย
ก็บ่ได้ย่องแต่มันก็เป็นแนวนี้หั่นนะ
เออขี้กากเบ้อ
บ่
อ่ะ
มามามาตำหง
และพี่น้องทั้งหลายบ่เป็นสาวมณีลา
พี่น้องทั้งหลายว่าโอ้
อันนี้แม่เฒ่ามณีลา
แม่เฒ่ามานิลาคนสวยสาวเกิดวันจันทร์สามีเสน่ห์
หาก ผู้ชายนี่ห้ามเบิ่งมณีลาเด้อเพราะว่าเบิ่งหลายนี่แปลว่าเพิ่นสิเพิ่นสิตกใจ
เพราะว่าตื่นเต้น
ตกใจก็เห็นขาแก่มณีลาดอกเด้อผู้ชายหั่นนะ
สวยเนาะ
อันมณีลาแพงแพงแพงผู้ชายนะ แปลว่าเขาเลือดมณีลาเป็นผู้หญิงหั่นนะเห็นเขากับแปลว่ามีเหือมีแฮงและมีดำหน้ากระโบเมื่อยเขาเห็นผู้ชายหั่นนะผู้ชายแต่ละคนหั่นนะ
อืม ยังไงวันนี้ เหมือนเดิมจ้า
เหมือนเดิมเลย
เออ แต่ไม่สบายแต่ก็เลยดูแลตัวเองให้มันปังเหมือนเดิม
อ๋อทำไมถึงปัง
จะให้ดู ให้ปังสิให้ดูดีสิ
ทำไมดูดี
ให้ดูดีไว้ก่อน เพราะว่าคือ
วันนี้ยิ่งสวยยิ่งหน้าโทส้ม
มันออกใช่ ใช่แล้วออกไปไหน คนเขาก็จะได้มองว่า เอ๊ะ อะไรเงี้ยทำไมดูแลแบบว่า เรามีความสุขสันติสุขอยู่แล้ว อย่างอื่นเราก็ต้องไม่หวั่นไหวไว้ก่อน
โอเค
อ่า